ทีนี้ไปต่อกันที่เรื่องของภาพของการประชุมกนง.กันบ้างพรุ่งนี้จะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินท่ามกลางเรื่องวุ่นๆของประธานบอร์ดแบงก์ชาติที่ยังไม่จบนะคะคำถามคือรอบนี้เนี่ยเราจะเห็นความเป็นไปได้ในการลดดอกเบี้ยหรือเปล่าเพราะว่าเงินเฟ้อก็ยังไม่ถึงเป้านะคะเศรษฐกิจก็ยังไม่ไปไหนอยู่กับดร.ปิยศักดิ์ มานะสันต์นะคะหัวหน้านักวิจัยเศรษฐกิจฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX สวัสดีค่ะดร.ออสติน
ออสตินสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเฟิร์นพี่วิทย์สวัสดีครับท่านผู้ชมครับครับ
ออสตินครับเดี๋ยวจะมีการประชุมกนง.แล้วนะครับมุมมองของทางด้าน InnovestX มองว่าจะมีการเริ่มต้นในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยแล้วหรือยังครับ
ก็เอ่อเรียนก่อนนะครับว่าทาง InnovestX เราก็อาจจะเป็น out of consensus นิดนึงนะครับผมก็อาจจะมองสวนตลาดนิดนึงนะครับผมก็เรามองว่าสามารถที่จะลดได้นะครับผม ศูนย์จุดสองห้า percentage point หรือว่า ยี่สิบห้า บิปนะครับไปสู่ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสาเหตุที่เรามองว่าลดได้แต่ว่าอาจจะเป็น close call มากเลยนะครับผมเพราะว่า มีสี่ประการด้วยกันนะครับประการแรกก็คือเรื่องของแรงกดดันเงินเฟ้อซึ่งลดลงค่อนข้างมากในช่วงหลังนะครับผมถึงแม้ว่าในโมเดลเนี่ยเราจะมองว่าในช่วงไตรมาสสี่เนี่ยตัวเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยอาจจะมีการปรับตัวขึ้นมาบ้างจากปัจจัยฐานแต่เราก็กังวลว่าที่เราคาดการเองเนี่ยอาจจะอาจจะไม่ได้ตามที่เรามองหรือเปล่าเพราะว่าโมเมนตัมช่วงหลังมันค่อนข้างแผ่วมากนะครับผมอันนี้ที่หนึ่งอันที่สองก็คือเรื่องของเศรษฐกิจในปัจจุบันที่ค่อนข้างเปราะบางนะครับผมก็แล้วก็มีความเสี่ยงจากทั้งภาวะน้ำท่วมนะครับผมแล้วก็ถ้าดูในเรื่องของการบริโภคเนี่ยก็จะเห็นว่าความเชื่อมั่นของผู้บริโภคนี่ค่อนข้างลดลงแม้ว่าจะมีตัวเรื่องของ Digital Wallet ต่างๆนะครับผมนะเอ่อแล้วก็อันเนี้ยในขณะที่ความเสี่ยงในระยะต่อไปเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงค่อนข้างมากขึ้นนะครับผมก็อันนี้คือปัจจัยที่สองปัจจัยที่สามก็คือเรื่องของด้าน financial condition นะครับผมหรือสภาวะทางการเงินที่เรามองว่าตึงตัวค่อนข้างมากในช่วง ที่ผ่านมานะเรา track down ไปสิบหกปีนะครับก็พบว่าในช่วงนี้เนี่ยตึงตัวที่สุดเลยนะครับผมนะแล้วก็ปัจจัยที่สี่ก็คือถ้าเราไปดูในเรื่องของการลดดอกเบี้ยในอดีตเนี่ยเราก็พบว่ามันจะมี condition หรือว่าเงื่อนไขในการลดดอกเบี้ยได้นะฮะก็ในข่าวนี้ก็เข้าในเรื่องของเงื่อนไขในการลดดอกเบี้ยแล้วนะครับผมเราก็เลยมองว่า เรื่องของการประชุมในวันที่สิบหกนี้จะมีการลดดอกเบี้ยครับผมครับ
อืมทีนี้ปัจจัยแรกคือเงินเฟ้อแรงกดดันลดลงทีนี้เราเห็นอะไรในตัวเลขเงินเฟ้อเดือนกันยายนที่ผ่านมาบ้างคะ
ครับก็ ภาพเงินเฟ้อในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมก็มีทิศทางที่ค่อนข้างชะลอลงสิ่งที่เราค่อนข้างกังวลนะครับผมอย่างในสไลด์ที่ได้เปิดเมื่อกี้เนี่ยนะครับผมคือว่าตัวภาพของเงินเฟ้อเนี่ยเดิมทีอย่างเดือนกันยาเนี่ยเราเรามองประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ออกมา ศูนย์จุดหกหนึ่ง นะครับผมแล้วก็ช่วงหลังๆเนี่ยเงินเฟ้อเนี่ยต่ำกว่าโมเดลเราประมาณ ห้าถึงสิบ บิปโดยตลอดนะครับผมนะฮะแล้วที่น่ากังวลคือเรื่องของ พี พี ไอ หรือดัชนีราคาผู้ผลิตนะครับซึ่ง จากที่เคยฟื้นตัวอยู่เนี่ยก็กลับมาหดตัวค่อนข้างรุนแรงขึ้นนะครับผมซึ่งถ้าไปดูไส้ในจะพบว่าสิ่งที่เป็นตัวที่หดตัวหลักคือสินค้ากึ่งสำเร็จรูปพวกน้ำมันดีเซลพวกเรื่องของน้ำตาลทรายแล้วก็เหล็กอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมก็เลยทำให้เราค่อนข้างกังวลซึ่งสาเหตุหนึ่งเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าจีนเนี่ยเขามีเรื่องของการผลิตมากใช่ไหมดั้มราคาอย่างที่เราทราบกันดีนะแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยทุกครั้งที่ พี พี ไอ หดตัวก่อนเนี่ยมันจะนำมาซึ่ง ซี พี ไอ หดตัวในระยะต่อไปก็เป็นการบ่งชี้เบื้องต้นว่าเศรษฐกิจเนี่ยกำลังจะเข้าสู่ภาวะชะลอตัวลงรอบใหม่นะครับผมและถ้ามองดูในเรื่องของตัวดัชนี ซี พี ไอ เลยที่ที่ไม่ใช่เยียนเยียนะแต่เป็นดัชนีเลยถ้าดูกราฟด้านขวามือเนี่ยจะเห็นภาพว่าเส้นสีฟ้าอ่อนซึ่งเป็นดัชนีในช่วงนี้เนี่ยนิ่งมาอยู่ สามสี่ เดือนนะครับผมนิ่งมา สามสี่ เดือนเลยมันก็เลยทำให้ไอ้ที่เป็นบวกเนี่ยมันจะสวิงสวายก็คือขึ้นอยู่กับฐานเท่านั้นจริงๆตามตามโมเมนตัมเนี่ยมันควรที่จะขึ้นบ้างถึงแม้จะขึ้นแผ่วๆแต่มันก็ควรจะขึ้นบ้างอันนี้มันไม่ขึ้นเลยนะฮะฉะนั้นภาพนี้เราเลยค่อนข้างกังวลในจุดนี้ว่าเงินเฟ้อในระยะต่อไปเนี่ยเราคาดว่าแถวๆ ศูนย์จุดหก แต่อาจจะต่ำกว่าคาดปีหน้าเราคาด หนึ่งจุดสี่ แต่ก็อาจจะต่ำกว่าคาดด้วยเช่นกันนะครับผมอันนี้คือปัจจัยแรกครับผมครับ
อืม
ครับดรออสตินถามเพิ่มเติมอย่างนี้ครับเวลาที่จะบอกลดดอกเบี้ยไม่ลดดอกเบี้ยอีกส่วนหนึ่งที่เอามาใส่ก็คือในเรื่องตัวภาพเศรษฐกิจทั่วไปบางคนก็บอกว่าแย่แล้ววิกฤตแล้วต้องรีบลดดอกเบี้ยอีกฝ่ายก็บอกไม่ใช่เติบโตได้ InnovestX มองภาพเศรษฐกิจภาพรวมยังไงบ้างครับ
ครับคือภาพเศรษฐกิจเนี่ยจริงๆตอนนี้เนี่ยเห็นสัญญาณของการชะลอตัวลงนะครับผมนะก็ตัวเลขเดือนล่าสุดในเดือนสิงหานี่เห็นทิศทางที่ชะลอลงไป สองจุดห้า นะครับผมก็พอไปดูไส้ในเนี่ยก็พบว่าอย่างเรื่องของการท่องเที่ยวก็มีทิศทางที่เริ่มชะลอตัวลงนะฮะตามในเรื่องของนักท่องเที่ยวมาเลจีนนะฮะที่ที่ปรับลดลงรวมถึงการที่เป็น low season นะฮะเรื่องของการใช้จ่ายอะไรต่างๆเนี่ยโมเมนตัมมันออนมันเนี่ยติดลบมาต่อเนื่อง สองสาม เดือนแล้วอันที่สองการผลิตภาคอุตสาหกรรมนะฮะก็เห็นการที่ลบนะฮะกลับมาลบหนึ่งถึง หนึ่งจุดเก้า นะครับผมซึ่งส่วนหนึ่งแน่นอนมันเป็นเรื่องของการเร่งผลิตก่อนหน้าแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเพราะว่าเรื่องของสินค้าคงคลังในช่วงที่ผ่านมามันเพิ่มขึ้นผู้ผลิตก็เลยเรียกว่าไม่ผลิตนะฮะแล้วก็ run down inventory ไปเราจะเห็นว่าส่งออกในค่อนข้างดีมากแต่ว่าตัวเรื่องของการผลิตเนี่ยไม่ไปนะครับผมซึ่งถ้าเป็นภาพเช่นนี้ในระยะต่อไปมันอาจจะมีสิทธิ์ที่จะชะลอลงได้เช่นกันนะครับผมรวมถึงเรื่องของการลงทุนที่มันมันชะลอลงนะการลงทุนภาคเอกชนนะฮะส่วนเรื่องของการบริโภคเนี่ยสินค้าที่เป็นสินค้าคงทนแล้วก็เรื่องของบริการเนี่ยกลับมาหดตัวอีกครั้งนะครับผมตามเรื่องของภาวะการเงินที่ตึงตัวเราเราก็เลยมองภาพว่าแค่ภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันเนี่ย จี ดี พี now ที่เราใช้วัดรายเดือนเนี่ยก็เป็นทิศทางที่ชะลอลงและเหลือประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะจากที่เคยมองไว้ประมาณ สามจุดแปด อะไรต่างๆเนี่ยซึ่งโมเมนตัมต่อไปมันอาจจะมีการแผ่วได้และที่เราค่อนข้างกังวลนะฮะมีสองปัจจัยปัจจัยแรกคือประเด็นในเรื่องของน้ำท่วมเนี่ยมันจะทำให้ในเรื่องของ ภาพของเศรษฐกิจเนี่ยมีการแย่ลงนะครับผมซึ่งเราคำนวณว่าประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะหักไปจากในเรื่องของตัว จี ดี พี หลักซึ่งมันจะมาหักลบกบกับตัว Digital Wallet ที่เข้ามาพอดีแสดงว่า Digital Wallet ที่ที่แจกเงินไปเนี่ยก็คือแทบไม่ได้ช่วยเลยประเด็นที่สองคือภาพในระยะต่อไปเศรษฐกิจโลกจะมีทิศทางที่ชะลอลงจากเรื่องของ พี เอ็ม ไอ ที่เริ่มมีทิศทางที่ชะลอลงซึ่งตามโมเมนตัมที่เราไปศึกษามาเนี่ย พี เอ็ม ไอ โลกโดยเฉพาะภาคการผลิตเนี่ยจะนำเรื่องของการส่งออกบ้านเราประมาณหกเดือนนะครับผม พี เอ็ม ไอ ตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบแปดจุดแปด พี เอ็ม ไอ โลกนะครับผมแล้วก็โมเมนตัมเนี่ยไหลลงประมาณ สองถึงสาม เดือนแล้วฉะนั้นในระยะต่อไปเราอาจจะเห็นการชะลอลงของเรื่องของการส่งออกไทยอย่างค่อนข้างชัดเจนขึ้นในในระยะต่อไปได้ครับผมครับ
ค่ะมาดูปัจจัยที่สามกันบ้างการเงินตึงตัวที่ดร.ออสตินบอกไว้ตั้งแต่ต้นนะคะว่ามากที่สุดในรอบสิบหกปีเลยเกิดอะไรขึ้นคะสภาพคล่องถึงตึงขนาดนั้น
ครับอันนี้เราใช้วิธีชี้วัดจากตัวเรื่องของ Financial Condition Index นะครับผมซึ่งการวิธีการคำนวณก็แล้วแต่โมเดลของแต่ละที่นะครับผมนะในส่วนของเราเนี่ยเราใช้สี่ตัวหลักนะฮะเราใช้เรื่องของค่าเงินบาทเทียบกับคู่แข่งนะครับผมที่เรียกว่า เอ็น อี อาร์ คือเทียบทุกสกุลไม่ใช่เทียบกับดอลลาร์เท่านั้นนะครับผมอันที่สองก็คือเรื่องของการขยายตัวของสินเชื่ออันที่สามก็คือดอกเบี้ยสินเชื่อลูกค้าชั้นดีนะฮะ เอ็ม แอล อาร์ แล้วก็ตัวที่สี่เราใช้ดัชนีตลาดหลักทรัพย์พูดง่ายๆคือถ้าทั้งทั้งสี่ตัวนี้โอเคอย่างเช่นเงินบาทอ่อนใช่ไหมฮะเทียบกับทุกสกุลนะก็เหมือนมี liquidity มากขึ้นสินเชื่อขยายตัวดีก็เหมือน liquidity มากขึ้นดอกเบี้ยต่ำก็ liquidity มากขึ้นรวมถึงดัชนีหลักทรัพย์ถ้าขึ้นมากก็ก็จะมี liquidity มากขึ้นตามโมเดลเราที่เราไปคำนวณมาตอนนี้เนี่ยมันตึงตัวที่สุดในรอบสิบหกปีซึ่งสาเหตุข้างในเราก็ไปแกะดูไส้ในนะครับผมถ้าดูสไลด์ต่อไปนะจะเห็นว่าภาพหลักๆเนี่ยอย่างแรกมันเกิดจากเรื่องของค่าเงินบาทของเราเนี่ยที่แข็งอันนี้ไม่ใช่กับดอลลาร์แต่ทุกคู่ค้าคู่แข่งทุกสกุลนะครับผม ไปดู track ไปตั้งแต่สองพันแปดเนี่ย ค่าเงินบาทเราแข็งแทบจะเกือบสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะแล้วก็แข็งหลุดเกือบหลุดสอง standard deviation พวกเราถ้าเรียนสถิติก็จะทราบใช่ไหมฮะถ้าหนึ่ง standard deviation คือ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของช่วงใช่ไหม สอง standard deviation คือ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่คือเกือบแตะ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่ที่ไม่เคยถึงถ้าดูกราฟซ้ายบนนะครับผมแสดงว่าบาทเราในแข็งค่าเมื่อเทียบกับคู่ค้าคู่แข่งทุกสกุลมากนะครับผมนะฮะ สินเชื่อก็ชะลอต่ำมากแทบจะไปแตะอยู่สอง standard deviation แต่ว่าอยู่ใน range ระหว่างนั้นก็คือสินเชื่อเราติดลบไปประมาณ ศูนย์จุดสามห้า นะครับผม year on year ถ้าดูค่าเฉลี่ยเนี่ยควรจะโตประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตั้งแต่ตั้งแต่ปี ศูนย์แปด เป็นต้นมาแต่ว่าจะเห็นว่าวิ่งลงมาต่อเนื่องดอกเบี้ยเงินกู้เราก็ขึ้นสูงสุดนะครับผมก็ขึ้นสูงสุดกว่าในรอบสิบปีแล้วก็สูงเกินหนึ่ง standard deviation แล้วนะครับผมก็จะเห็นว่าช่วงหลังๆเนี่ยดอกเบี้ยเงินกู้เราลดลงมาโดยตลอดแต่ว่ากลับมาแซงขึ้นมาในช่วงหลังจากการที่ขึ้นดอกเบี้ยค่อนข้างรุนแรงแล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือในเรื่องของดัชนีหุ้นนะครับผมซึ่ง ดัชนีหุ้นเนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่ในค่ากลางๆ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าๆเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในค่ากลางๆนะครับผมฉะนั้นสามในสี่ขององค์ประกอบเนี่ยถือว่าเกินหนึ่ง standard deviation แสดงถ้าเป็นภาพแบบนี้เนี่ยมันค่อนข้างตึงตัวการลดดอกเบี้ยจะสามารถช่วยทำให้ความตึงตัวลดลงได้ครับผม
ครับออสตินครับอีกส่วนหนึ่งเวลาตั้งคำถามบอกว่าจะมีการเริ่มต้นในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเมื่อไหร่ก็ต้องถามว่าแล้วปัจจัยอะไรล่ะครับที่โดยปกติแล้วเนี่ยจะเป็นปัจจัยที่หลายฝ่ายมองเห็นแล้วว่านี่คือจังหวะที่จำเป็นต้องมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยมุมมอง InnovestX เชื่อว่าปัจจัยอะไรบ้างที่จะนำไปสู่การปรับลดอัตราดอกเบี้ยในครั้งนี้ครับ
เราก็มองภาพในเรื่องของตัวปัจจัยที่ทำให้สามารถลดดอกเบี้ยได้หรือว่าเงื่อนไขเนี่ยนะครับผมก็เราไปเทียบกับในอดีตแล้วเราก็มองเป็นสี่ปัจจัยด้วยกันปัจจัยแรกคือถ้าเศรษฐกิจชะลอตัวนะครับผมก็อาจจะมีสิทธิ์ได้ปัจจัยที่สองคือเงินเฟ้อถ้าชะลอตัวต่อเนื่องดูโมเมนตัมนะครับผมก็ก็สามารถลดดอกเบี้ยได้อันที่สาม financial condition ก็คือว่าถ้าการเงินตึงตัวมากก็สามารถลดดอกเบี้ยได้หรืออันที่สี่ถ้าเฟดลดดอกเบี้ยเราก็มักจะลดดอกเบี้ยตามเพราะว่าไม่ไม่ให้เรื่องของความเคลื่อนไหวทางการเงินผันผวนนะครับ เราก็ไป track มาตั้งแต่ปี ศูนย์เจ็ด ถึงปัจจุบันนะครับผมก็มีสี่ cycle ที่มีจุดเริ่มต้นของการลดดอกเบี้ยตามกราฟข้างล่างปรากฏว่าอย่างในวัฏจักรปี สองพันเจ็ด นะครับผมซึ่งอันนั้นก่อนแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยก็เราก็พบว่าโมเมนตัมเศรษฐกิจตอนนั้นเริ่มชะลอลงบ้างเงินเฟ้อเริ่มชะลอลงบ้างก็สามารถลดดอกเบี้ยได้คือเรียกว่า normalization นะครับผมนะครั้งที่สองตอน สองพันแปด สองพันเก้า ตอนนั้นแน่นอนว่าเป็นช่วงของตัวแฮมเบอร์เกอร์ใช่ไหมฮะโอ้ตอนนั้นแย่หมดเลย จี ดี พี ติดลบ ศูนย์จุดเจ็ด สามจุดสอง แล้วลบ ห้าจุดสอง นะฮะเงินเฟ้อก็ติดลบจากจากบวกบวกอยู่ก็ติดลบนะครับผมนะแล้วเฟดก็ลดดอกเบี้ยแรงเราก็ลดดอกเบี้ยได้อันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับผมช่วงที่สามปีหนึ่งหนึ่งเนี่ยก็ จี ดี พี ก็ชะลอลงนะครับเป็นเป็นช่วงที่ที่อยู่แถวๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับเงินเฟ้อก็มีทิศทางที่ลดลงซึ่งพอเป็นเช่นนั้นก็แบงก์ชาติก็เลย normalize ในเรื่องของการลดดอกเบี้ยเพื่อช่วยเรื่องของการตึงตัวจากดอกเบี้ยที่มันสูงมายาวนานประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ก็เริ่มลดลงและตอนนั้นก็เป็นซีรีส์ลดยาวครั้งที่สี่ก็คือช่วงปีหนึ่งเก้านะครับผมตอนนั้น จี ดี พี ก็ชะลอลงนะฮะและเรื่องของเฟดก็เริ่มมีการลดดอกเบี้ยด้วยเช่นกันฉะนั้นก็เลยลดดอกเบี้ยได้ด้วยเช่นกันนะฮะครั้งนี้ ต้องเรียนว่า เศรษฐกิจกับเงินเฟ้อเนี่ยโมเมนตัมเนี่ยจริงๆทรงๆนะอย่างที่ผมเคยมาเรียนพี่วิทย์คุณเฟิร์นมาโดยตลอดว่าต้นปีเป็นต้นปีที่ผ่านมาเป็น cycle ที่ควรลดดอกเบี้ยตามโมเมนตัมทางวิชาการล้วนๆเลยนะครับผมนะแต่ว่าแบงก์ชาติเรียกว่าผ่าน
อืม
window นั้นไป
อืม
เศรษฐกิจมันก็ตามโมเมนตัมมันขึ้นแต่ว่ามันไม่ได้ขึ้นแรงและพอเจอปัจจัยเสี่ยงน้ำท่วมน้ำท่วมซึ่งไม่ควรจะแรงหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็เลยมีปัญหามากขึ้นเราก็จะเห็นว่าโมเมนตัมแม้มีการอัดฉีดสภาพตัวเรื่องของเงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยก็ยังไม่ค่อยฟื้นเท่าไหร่ณปัจจุบันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นจากนโยบายการเงินที่ตึงตัวเกินไปคือ financial condition นี่ตึงตัวค่อนข้างมากนะครับผมและเฟดเนี่ยเริ่มลดดอกเบี้ยแล้วเราเลยมองว่าสองจุดนี้เนี่ยเป็นสิ่งสาเหตุที่ทำให้แบงก์ชาติเนี่ยสามารถลดดอกเบี้ยได้ครับผมครับ
อืมฟันธงนะคะลดดอกเบี้ยครั้งนี้นะคะถ้าไม่ลดครั้งนี้แปลว่าธันวามีโอกาสเห็นถูกไหมคะดร.ออสติน
ก็ค่อนข้างแน่นอนครับผมคือถ้าไม่ลดครั้งนี้เนี่ยอาจจะแบงก์ชาติก็อาจจะใช้ปัจจัยตามที่เราได้ยินกันนะเรื่องของเงินบาทที่เริ่มอ่อนค่าลงบ้างนะครับผมแต่ว่าถ้าอ่อนค่าลงก็มาอยู่สามสิบสามใช่ไหมแต่ก่อนหน้านี้มันอยู่สามสิบหก สามสิบเจ็ดใช่ไหมฮะตอนตอนช่วงต้นปีนะฮะอันที่สองก็บอกว่าผลจาก Digital Wallet Phase หนึ่งแต่ว่า Digital Wallet กลายเป็นว่าไม่ได้ปังสักเท่าไหร่เพราะว่าภาพของเศรษฐกิจที่ชะลอตัวรวมถึงปัจจัยน้ำท่วมมามาเกี่ยวนะประเด็นที่สามบอกว่าอาจจะความเสี่ยงเรื่องภูมิรัฐศาสตร์อาจจะมีมากขึ้นราคาน้ำมันเริ่มสูงขึ้นอะไรต่างๆแต่ว่าถ้าสังเกตดูเนี่ยภาพเงินเฟ้อหลังๆมันไม่เสียไม่ไม่ไม่เกี่ยวเลยและประเด็นสุดท้ายก็คือเรื่องของตัวกนง.อาจจะต้องการแสดงความเป็นอิสระของธนาคารกลางนะครับอย่างที่เราคุยกันประเด็นในเรื่องของบอร์ดแบงก์ชาติประธานบอร์ดอะไรต่างๆนะครับผมซึ่งเข้าใจท่านหรือว่าการหารือกันระหว่างทางฝั่งแบงก์ชาติกับกระทรวงการคลังก็อาจจะอยากที่จะผลักดันข้อเสนอให้ให้มีการปล่อยสินเชื่อง่ายขึ้นผ่านการลดเงินนำส่ง เอฟ ไอ ดี เอฟ อะไรเงี้ยนะครับผมซึ่งประเด็นเหล่านั้นถ้าสมมติแบงก์ชาติผ่อนในเรื่อง เอฟ ไอ ดี เอฟ ก็อาจจะไม่ไม่รีบลดดอกเบี้ยก็ได้ก็เป็นไปได้อันนี้นี้มีมีความเป็นไปได้หลากหลายแต่ว่าในมุมของเราเรามองว่าในเชิงวิชาการอันนี้มองวิชาการล้วนๆเนี่ยเราสามารถลดได้แล้วถ้าเรา miss opportunity ไปเรื่อยๆเศรษฐกิจมันก็ fundamental มันก็จะค่อยๆแย่ลงเรื่อยๆในระยะต่อไปครับผมอันนี้คือมุมมองของเราครับผมครับ
อืม ค่ะชัดเจนทีเดียว
เจนมาขอบคุณมากครับออสติน
ขอบคุณค่ะดรสตินสวัสดี
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ ดรปิยศักดิ์ มานะสันต์นะคะจากทาง InnovestX ชัดเจนนะคะว่ากนง.ลดดอกเบี้ยได้ไหมทางด้าน InnovestX ฟันธงลดได้นะคะและควรลดด้วยทำไมแรงกดดันเงินเฟ้อลดลงแล้วนะคะ พี พี ไอ ก็เริ่มหดตัวรุนแรงแล้วก็อาจจะตามมาด้วย ซี พี ไอ ที่ลงมาด้วยนะคะสองเศรษฐกิจชะลอตัวนะคะแล้วก็ความเชื่อมั่นถ้าเราดูตอนนี้ก็ชะลอนะคะไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวการผลิตหรือแม้แต่เรื่องของการบริโภคด้วยนะคะส่วนสภาวะการเงินก็ตึงตัวมากที่สุดในรอบสิบหกปีนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินบาทเรื่องของสินเชื่อดอกเบี้ยก็สูงสุดในรอบสิบปีนะตลาดหุ้นจะยังโอเคอยู่ก็ตามส่วนเงื่อนไขในการเข้าไปในการปัจจัยที่น่าจะลดดอกเบี้ยได้ก็ครบแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจชะลอเงินเฟ้อก็ไม่ได้ตรงตามกรอบการเงินก็ตึงตัวเฟดก็ลดดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นคาดว่านี่น่าจะเป็นโอกาสที่ดีในการลดดอกเบี้ยของกนง.แต่อาจจะไม่ลดได้ไหมได้เนื่องจากมีหลายปัจจัยที่ดร.ออสตินได้เล่าให้เราฟังไปแล้วเมื่อสักครู่ค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ